สวัสดีครับผมก็มาอยู่กับผมอีกแล้วนะครับอีสานร่มเย็นนะครับผม ก็สำหรับวันนี้นะครับเดี๋ยวผมจะมาให้ดูนะครับว่า อาหารเสริมไก่เนี่ยที่ผมให้เนี่ยมีอะไรบ้างนะครับผมก็ตอนนี้เนี่ยเราอยู่ที่เล้าไก่ของผมนะครับที่บ้านนั่นเองเนาะก็ไก่ตอนนี้ก็ออกไข่ตามปกติเนาะช่วงนี้ตอนนี้ตั้งแต่เอามานะครับผมไก่ก็ออกไข่มาหลายเดือนแล้วแหละนะครับผมก็ออกไข่อย่างต่อเนื่องมาตลอดนะครับก็วันละ 3-4 ฟองนะครับเพราะว่ามีไก่อยู่4ตัวนะครับตอนแรกเนี่ยมี5ตัวแต่ว่าตอนนั้นเนี่ยมันตายไปตัวหนึ่งนะครับช่วงที่อากาศร้อนแล้วไก่มันช็อกตายไปนะครับในช่วงหนึ่งเนาะก็เลยทีนี้เนี่ยก็เลยดูแลดีขึ้นเป็นพิเศษนะครับแล้วก็ ช่วงหลังๆเนี่ยก็จะเป็นคุณแม่ดูแลนะครับเพราะว่าผมเองก็ ไปทำงานด้วยอะไรด้วยนะครับแล้วก็ตอนนี้ก็คือไข่เนี่ยก็ยังออก ไก่เนี่ยก็ยังออกไข่ปกตินะครับประมาณ 3-4 ฟองนะครับต่อวันนั่นคือออกทุกตัวนะครับออกเกือบทุกตัวทุกวันนะครับ ก็สำหรับอาหารเสริมนะครับที่ให้กินในน้ำเนี่ย ก็จะเป็น ให้ใส่ตัว จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะครับผมก็คือเพิ่มนะครับเพิ่มในส่วนของโปรตีนให้ไก่นะครับผมให้ไก่ได้มีในส่วนของอาหารเสริมที่เกี่ยวกับโปรตีนทางน้ำนะครับผมบางทีเนี่ยทางอาหารอาจจะไม่พอนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับผมว่าน้ำจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงเนี่ยผสมยังไงกับน้ำเนี่ยให้ไก่กินนะครับผม สำหรับจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะครับก็คือเป็น ตัวที่เราทำที่เกี่ยวกับไข่นั่นแหละครับผมที่นำไข่มาผสมกับผงชูรสผสมกับ น้ำปลานะครับแล้วแต่สูตรเนาะก็จะเป็นตัวนั้นแหละครับที่ให้ไก่กินนะครับผมที่ผสมน้ำให้ไก่กินนะ ก็จะเป็นสูตรเดียวกันนะครับ ครับผมสำหรับจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงที่ให้กินนะครับผมก็เป็นจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงที่ เราทำจากตัวไข่ไก่นั่นแหละครับผมที่เราใส่ผงชูรสใส่น้ำปลานะครับที่เป็นไข่ไก่ตากแดดนั่นแหละมันก็จะเป็นน้ำสีแดงๆประมาณนี้นะครับผมซึ่งให้กินก็ไม่เยอะนะครับในปริมาณที่เราจะใส่ให้ไก่กินเนี่ยสมมุติว่าใส่น้ำในตัวถังน้ำตัวนี้เนี่ย ก็ใส่น้ำตัวนี้เต็มนะครับเราก็ใส่ตัวนี้เนี่ยประมาณ2ช้อนโต๊ะนะครับไม่เยอะนะครับก็ประมาณ2ช้อนโต๊ะนะครับใส่ไปในตัวนี้นะครับก็กะประมาณเอาก็ได้นะครับผม เราใส่กันเลย นะครับผมเนี่ยผมก็ให้ไก่ไปเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับอาหารเสริมนะครับในการให้อาหารเสริมที่เกี่ยวกับโปรตีนนะครับเสริมให้ไก่นะครับผมสำหรับจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงเนี่ยประโยชน์เนี่ยมีเยอะแยะมากมายนะครับผมนอกจากประโยชน์ที่เกี่ยวกับพืชแล้วนะครับสัตว์ก็ยังได้ประโยชน์จากจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะครับผมซึ่งในส่วนนี้เนี่ยมีทั้งโปรตีนแล้วก็ในส่วนของการเสริมสร้างภูมิคุ้มกันให้ไก่นะครับให้ไก่เนี่ยไม่ป่วยนะครับไม่ป่วยง่ายร่างกายแข็งแรงแถมยัง ลักษณะของไข่เนี่ยผมคิดว่าไข่มันฟองโตขึ้นแล้วก็ลักษณะของไข่เนี่ยเป็นสีแดงมากยิ่งขึ้นนะครับผมทำให้ในส่วนต่างๆของร่างกายของไก่เนี่ยมีสุขภาพดีขึ้นนะครับอันนี้ก็คือจากที่ผมให้กินมาตลอดแล้วก็ จากที่สังเกตนะครับผมก็มันก็โอเคนะครับผมซึ่งจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงเนี่ยเราก็ไม่ต้องไปซื้อด้วยนะครับเราก็ใช้ไข่จากไก่ที่เราเลี้ยงนี่แหละครับเอามาเป็น ส่วนผสมที่สำคัญของมันนะครับผมก็คือไข่ผงชูรสแล้วก็ น้ำปลาอะไรประมาณนี้เนาะก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆคนที่เลี้ยงไก่ไข่ไว้กินเองนะครับผมใครที่มีจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะครับก็ลองเอาไปใส่ ในน้ำนะครับให้สัตว์ของเราเนี่ย กินดูนะครับผมอาจจะเสริมสร้างสุขภาพไก่หรือสุขภาพสัตว์เลี้ยงของเราเนี่ยได้ดีมากยิ่งขึ้นนะครับผมรับรองว่าไม่เป็นอันตรายกับสัตว์แน่นอนนะครับสำหรับวันนี้เองเนี่ยผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ